มูสช็อกโกแลตโปรโมชั่นของปีใหม่ปี หกหก นะครับ ถ้าสั่งพาสต้าคุณจะได้มูสช็อกโกแลตฟรีไปเลยหนึ่งถ้วย
ทุกคนวันนี้เราโคตรรีวิวพามาชิมอาหารอร่อยย่านท่าข้ามชื่อร้านอะไรนะเจฟ
Eat's Box ครับ อยู่ที่ปตทท่าข้าม ขอบอกว่าการันตีโดยเชฟ
พิงพิงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าให้เชฟแนะนำตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะ ผิงค่ะ จบจากเลอกระดองเบอร์วิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ และสถาบัน เอ ไอ ที ที ของออสเตรเลียค่ะ
อันนี้เจ้าของร้านตัวจริงนะทุกคน
คนนั้น อันนี้เจ้าของร้านตัวจริงนะครับสวัสดีหน่อยนะสวัสดี
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านสวัสดีค่ะสวัสดีกล้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะกล้องก่อนเร็ว
อ่าเนี่ยเจ้าของตัวจริงนะ
อันนี้คือเจ้าของร้าน
อ่า
คะ
ตัวจริงค่ะ
โอเคชื่อน้องแอมลี่นะคะทุกคนต้องให้ผิงแนะนำแล้วแหละ signature ของร้านก่อน
signature ของร้านนะคะเมนูแรกเราเริ่มจากขาไก่ตุ๋นพริกขิงค่ะ
อืม
อันนี้ผิงได้ inspire มาจากเชฟชาวอินโดค่ะ ตอนที่ไปทำงานที่ร้านอาหารที่เมลเบิร์นค่ะ
คอลลาเจนคอลลาเจน
เมนูต่อไปนะคะ เมนูหมูสามชั้นตุ๋นของอาม่าค่ะ เมนูนี้ก็ได้มาจากอาม่า ซึ่งเป็นหม่าม่าของผิงเอง เป็นอาม่าของหลานๆอะไรอย่างนี้
อื
อืม
อันนี้คือดั้งเดิมต้นตำรับ
ม
ต่อไปค่ะ เป็นยำขนมจีนคอหมูทอดค่ะ
โอ้โห
เป็นขนมจีน
อัน ใช่
อ่าแล้วก็มีน้ำยำราด
อันนี้เป็นน้ำปลาร้าค่ะ ของสูตรของทางร้าน
อ๋อ
นี่เมนูโปรดของพี่
มา
พี่สั่งกินประจำ
นาซิเลมะไก่ย่าง
นาซิลามะไก่ย่างจริงๆมันไม่ใช่อาหารไทยใช่ไหม
อ่า
ใช่ มันเป็นอาหารร่วมชาติระหว่างมาเลสิงคโปร์
อืม ร่วมชาติ
อืมโอเคครับ
แล้วก็อินโดนีเซียด้วย อันนี้ก็จะเป็นเหมือน
แล้วทำไมเราถึงรังสรรค์เมนูนี้อยู่ใน Eat's Box
อ่า อันนี้ค่ะ เชฟของเราเป็นชาวอินโด
อ่านั่นไง
อื ม
แล้วเขาก็คิดถึงอาหารบ้านเกิด
นั่นไง
เขาก็เลยบอกว่าเธอทำอาหารอันนี้ให้ฉันกินหน่อย
อินโด อ่าอืมโอเคครับ
ว้าวก็คือเท่ากับว่าเราได้กินอาหารทั้งไทยเทศและอินโดนีเซีย
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคเอเชียนะ
ก็คือ Asian อ่ะ Asian food อ่ะมาหมดอ่ะ
อันนี้เป็นเมนูข้าวคอหมูทอดน้ำปลาค่ะ ทีเด็ดของร้านเหมือนกัน ปกติพี่ๆไปทานเนี่ย คอหมูทอดเนี่ยจะเจอแต่มันหมูที่แบบเยอะๆใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อันเนี้ยของเราเนี่ยผิงกล้าการันตีว่ามันอะน้อยมาก
อืม
เพราะว่าแล่เองชิ้นต่อชิ้น
อืม อืม
พี่ confirm
โอเคเมนูริมนู้นสิเป็นซุปอะไรนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะเป็นเมนูใหม่
อืมอื
ของเรา Eat's Box ค่ะ
อ๋อ
ม
เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลกับครัวซอง
ใช่ค่ะเสิร์ฟพร้อมกันเลยทั้งได้ทั้งชุดเลยค่ะ
ใช่ไหม ได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็คาลามารีสลัดนะคะ เป็นสลัดปลาหมึกทอด
ครับ
เสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ด mayo อันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
อื
ค่ะ
อืมโอเคถัดมาครับทางนี้
มค่ะ
อันนี้เป็นคาโบนาร่าค่ะ สูตรนี้เราเรียนมาจากเชฟชาวอิตาเลียนโดยตรง
อืม อืม
จากโรงแรมที่ผิงเคยทำอยู่
อืมโอเค
ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในเมนูของร้านเท่านั้นทุกคนจะมานั่งทานที่ร้านก็ได้สามารถที่จะออเดอร์ออนไลน์ได้ด้วย
โอเค
ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
หรือจะสั่ง Grab ใช่ไหม
อืมมีมี
ใช่ค่ะ
เข้าร่วมอะไรบ้างครับ
มีช่องทางไหนบ้างเออช่องทางอะไร
ของเรามี Grab มี LINE MAN นะคะมี Robinhood มี
อืม
ShopeeFood ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆช้อปปิ้งกันได้สนุกเลย
ค่ะ
ได้ เพราะ
ใช่
นะครับ
ว่าแต่ละแอปพลิเคชันก็จะมีส่วนลดแตกต่าง
ใช่
แตกต่างกัน
กันด้วยค่ะ
อืม
อืมใช่
ซึ่งการันตีความอร่อยความสะอาดนะคะเพราะว่าวัตถุดิบที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเชฟรังสรรค์มากจะดูว่าเมื่อตะกี้พวกเราเข้าครัวไปดูเชฟปรุงมาด้วยนะคะเรียกว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยคัดสรรอย่างดี
ใช่ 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 อืม
นะคะ ส่วนความอร่อยนั้น เดี๋ยวพวกเราจะเป็นตัวแทนให้เพื่อนๆค่ะ
เดี๋ยวเราจะกินให้เพื่อนๆน้ำลายไหล แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ต้องมาชิมเอง
ใช
พิสูจน์ด้วยตัวเอ่งถึงจะรู้ ถ้าอยากจะมาทานที่ร้านก็ได้นะฮะ อยู่ที่ปตทท่าข้าม
ค่ะค่ะ
เข้ามาในซอยท่าข้ามได้เลยครับ แล้วจอดรถสะดวกสบายมากเพราะมันอยู่ในปตทนะครับ
ใช่ อืมที่จอดรถกว้างขวางที่จอดรถกว้าง
แล้วจะกินในร้านหรือว่าจะสั่งกลับบ้านก็ได้ มีแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ ทาง KhotReview จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้
อืม
description คลิปนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งพี่ได้ยินว่าช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่น
ท่านใดสั่งพาสต้านะคะ หรือว่าสปาเกตตี้จานไหนก็ได้ เราจะแถมมูสช็อกโกแลตค่ะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะ
ว้าว อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้สั่งเลยได้ของฟรีอีกต่างหากคุ้มสุดคุ้ม
ใช่
งั้นโอเค เดี๋ยวจะให้เชฟแนะนำทีละเมนูแล้วเรากินไปด้วยกันไปเลยครับ
เริ่มจากขาไก่ตุ๋นพริกขิงดีไหมคะ
อ
ได้เลยครับ
ืม
อันนี้คอลลาเจนแน่นๆ
อืม เชฟบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าทำเองที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะแพงเป็นปีกไก่บนอะไรอย่างนั้นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นปีกไก่หรือว่าเป็นน่องไก่ก็ได้ค่ะแต่ถ้าเน้นอร่อย
อืม
เน้นมันขาไก่เด็ดสุด
มันละลายในปากเลยอ่ะ มันมีรสชาติเผ็ด แล้วก็มีกลิ่นของขิงด้วยอ่ะ มันหอมกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
ขอบอกนะเชฟผิงนี่ใจดีมากนะครับ
อืม
มอบสูตรวิธีการทำไก่ตุ๋น
ไอตัวนี้เลย ใช่ต้องบอกว่าอันนี้เป็น
พริกขิงใช่ไหม
signature ของร้านแล้ว คุณต้องติดตาม
อย่าลืมติดตามเอาไปทำขายได้เลย
อีพี ต่อไปไม่อยากให้พลาด
เอาไปทำกินได้เลยนะ
เพราะมันอร่อยจริงๆ แล้วมันทำง่าย
เอองั้นมาฝั่งนี้บ้างนะครับ อิตาเลียน เป็นคาโบนาร่านะครับ
ค่ะ
ผมเป็นลูกครึ่งอิตาเลียนนะฮะ บอกไว้ก่อนดูหน้าฝรั่งอาจจะไม่ใช่ นัวครับผม นัวชีสจริง อร่อยฮะ เข้มข้นมาก จานนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท ได้กินเหมือนบินไปอิตาลี เสียตั๋วสองหมื่นกว่าบาท นี่มาท่าข้ามนะครับ ร้อยสี่สิบเก้า เด็ดจริงนะ ต้องลอง
เมนูต่อไปนะ อันนี้เนี่ยพี่ request เลย แล้วก็อยากจะแนะนำทุกคน นาซิกละมักไก่ย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมมันเป็นข้าวมันใช่ไหมเชฟ
ใช่ค่ะ เป็นข้าวมันกะทิ
อ่า เป็นข้าวมันกะทินะคะ
อันนี้สูตรของเราก็คือจะหอมกะทิแน่นอน
อ่า อ่า แล้วเวลาเราทานเนี่ยเราก็ผสมส่วนผสมเนี่ย มีปลาตัวเล็กแอนโชวีแล้วมีถั่ว มีแตงกวา มีไข่นะคะ
ถ้าใครไม่ชอบทานแตงกวานะคะ ให้ลองทานกับซัมเบาดู เพราะว่าซัมเบาเนี่ยของจริงๆชาวมาเลอินโดกินเผ็ดมากๆเลยค่ะ
ซัมบาลคืออะไรครับ
น้ำพริกบ้านเราแต่ว่าของเขาอะเรียกซัมเบา
แล้วเผ็ดมาก
อ๋อ
เผ็ดมากแต่ว่าของเราเนี่ย
ๆเรา
ปรับสูตรลง
ให้กินกับคนไทยได้
ให้ ให้กับคนไทยทานได้
เออ มันแปลเป็นภาษาไทยว่าสบายนะ
<laughs>
คือกลิ่นหอมแต่เผ็ด
แล้ว
อันนี้เผ็ดกลาง ผมผมยังพอทนไหวอยู่แต่แซ่บ
อืม
เมนูต่อไปนะคะ
อือหือ
จัดจ้านกันบ้างไหมคะ
ๆ อืม
อันนี้เป็นยำขนมจีนคอหมูทอด คอหมูทอดเนี่ยทานกับยำขนมจีนคือเด็ดมาก อันนี้เป็นเมนูที่ตอนโควิดนะคะ นิยมมากๆ ขายดีสุดเลยค่ะเมนูเนี้ย
ยำขนมจีนคอหมูทอดน้ำปลา อืมทุกคนมันอร่อยอ่ะมันอร่อยมากจริงนะขอเลยได้ไหม
เอาไปดิเมนูถัดไปเนี่ยผมเมนูนี้คือ
เป็น ข้าวคอหมูทอดน้ำปลาค่ะ เป็นหมูเดียวกัน แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบทานปลาร้า
อืม
แล้วก็อยากทานข้าวผิงก็มีเมนูนี้มาให้
อืมโอเค
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ
งั้นเราก็ น้ำจิ้มสูตรพิเศษมันเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ตำแจ่วก็จะไม่ใส่ปลาร้า
ครับ โอเคครับ
สำหรับคนที่ชอบปลาร้าผิงก็ยังมีตำแจ่วปลาร้าให้อยู่ค่ะ
อ่า request ได้
request ได้
อืม
อืมหืมเนี่ยไม่เรียกเขาถึงเรียกว่าร้านอาหารที่มีเชฟไงเข้าใจป่ะการที่มีเชฟคือ
อืม
request ได้ราคาเริ่มต้นนี่
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเริ่มต้นอย่าง very very ถูกนะครับถูกจริง
สิ่งหนึ่งที่เห็นนะเจฟบางร้านเนี่ยพอดังแล้วเนี่ยให้ลูกน้องทำแต่ที่เนี่ยคือเชฟลงมือเองทั้งสองคนเลยค่ะทุกคน
อืม อืม ใช่ ซึ่งตอนที่เรามาถ่ายนี่นะครับยุ่งครัวนี่ฟันขึ้นไฟลุกเลยทั้ง Grab มาทั้ง LINE MAN มามีคนสั่งหน้าร้าน
ใช่ใช่
แต่ว่ารังสรรค์ได้ดีครับอร่อยมากน้ำจิ้มก็อร่อยจริงอันนี้เมนูชื่อ
ใช่ เมนูหมูสามชั้นของอาม่าค่ะ
ให้ใช้ช้อนนี้เจฟจัดการเลย
เมนูนี้เป็นเมนูเหมือนกินแล้วคิดถึงอาม่าบอกได้เลยว่าใครที่ชอบหมูสามชั้นตุ๋นเนี่ยคือ
ต้องอันนี้
พลาดไม่ได้คือตัวน้ำอ่ะที่ตุ๋นอ่ะมันไม่เหลวมัน
เข้มข้น
อืมเข้มข้นแต่มันก็ไม่ถึงกับเหนียวนะคือมันกำลังดีมากๆแล้วก็การปรุงอร่อยอ่ะพี่
อืม นั่นคืออะไรคะเชฟ
คาลามารีสลัดค่ะ มีน้ำจิ้มสลัดสามแบบนะคะ ก็คือจะมีสลัดครีม
ค่ะ
สลัดซีฟู้ด mayo แล้วก็ pineapple สลัดหรือว่าน้ำสลัดสับปะรด
อืม
อันนี้ก็เผื่อสำหรับคนที่รักสุขภาพ แต่ก็ไม่อยากทานรสจัดมาก
อืม
ก็แนะนำอันนี้ขออนุญาตราดเลยนะคะ
อืม
ก็คือเราเน้นทั้งผักแล้วก็ทั้งเนื้อสัตว์ให้มันกลมกล่อมเข้ากัน
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ถูกไหม
อืมเชฟไอตัวปลาหมึกอ่ะ มันกรอบ
อืม
แล้วมันไม่เหนียวแล้วน้ำสลัดของเชฟเนี่ยรสชาติมันกล่อมมันนัวกลมกล่อมมาก
ฟินเวอร์
คารามาริสลัดต้องลองค่ะทุกคน
โอเค
อร่อยจริง
งั้นสุดท้ายและท้ายสุดไป
ซุปเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ครัวซองค่ะ ครัวซองอันนี้เราอบเองนะคะ
ซองอบเองด้วย
อบเองด้วย
โอ้โหไม่ธรรมดาส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูเขาเรียกว่าอะไรกำลังฮิตเลยนะไปที่ไหนก็เห็ดทรัฟเฟิลนะครับ
อืมติดใจ
อืมความเป็นเห็ดทรัฟเฟิลนี่กลิ่นของมันนะมาเลยอย่างดีอย่างดีต้องบอกเลยว่า Eat's Box สุดยอดจริงๆใครที่ดูโคตรรีวิวอยู่นะครับแล้วอยู่แถวย่านฝั่งธนก็มาได้เลยปตทท่าข้ามนะฮะร้านชื่อ Eat's Box นะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกเมนูอีกแล้วเนี่ยข้อดีของการที่พอเป็นเชฟแล้วมาเปิดร้านเองมันจะมีเมนูใหม่ๆอ่ะเกิดขึ้นเพราะว่าเขาสามารถแบบ
รังสรรค์
จะขายอะไรก็ได้
คิดเอ่อคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นอยู่ตลอดเวลาอ่ะดูเนี่ยเห็นไหมมูสนะครับอันนี้มูสช็อกโกแลตโปรโมชั่นของปีใหม่ปีหกหกนะครับถ้าสั่งพาสต้าคุณจะได้มูสช็อกโกแลตฟรีไปเลยหนึ่งถ้วยวันนี้ต้องขอบคุณเชฟ
ใช่
อืม
ผิงมาก นะครับให้สูตรลับของเมนูขาไก่ตุ๋นพริกขิงนะครับ
อืมตัวนี้ตัวนี้
ยังไงก็ตามติดตามโคตรรีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกไปเลยวิธีการทำแล้วก็สูตรทั้งหมดนะครับของตัวขาไก่
ซึ่ง ทุกคนสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้นะคะความมีน้ำใจของทางเชฟซึ่งเอาเมนูเด็ดของร้านนะคะพูดถึงวิธีทำส่วนผสมและปรุงให้ดูด้วยติดตามคลิปนั้นนะคะแล้วคุณก็จะได้ความรู้เผื่อเป็นการต่อยอดไปประกอบอาชีพได้ค่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ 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 ใช่ครับแล้วถ้าชอบคอนเทนต์ของโคตรรีวิวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเราจะได้มีคลิปดีๆเข้ามานะฮะแล้วเราจะไปเสาะหาสิ่งดีๆให้เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นอาหารหรืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆอยากให้พวกเรารีวิวติดต่อมาเลยครับเป็นไงโทรศัพท์เข้าอีกแล้วมาอีกแล้วงั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับเจ๊ผิง
นี่คือออเดอร์ โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
เพลงบ๊าย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บาย
See ya.